ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่เกาะคอเขากันนะครับ และการจะข้ามไปที่เกาะคอเขาก็ต้องนั่งเรือแพยนต์นะครับ พารถที่เราขับขึ้นไป และผมก็ไม่ได้มาคนเดียวครับ พาทีมมาด้วยครับเพียบเลย เกาะคอเขานี่อยู่จังหวัดพังงานะครับอยู่ในอำเภอตะกั่วป่า มีอาณาบริเวณที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ และเป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายๆจุดเลยนะครับแต่ในครั้งนี้ผมจะไปท่องเที่ยวอยู่ 5 จุดด้วยกันนะครับโดยมีไกด์ท้องถิ่นตัวน้อยนะครับ จากโรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์ที่อยู่บนเกาะคอเขานั่นเองนะครับจะเป็นคนนำเราไป ไปกันเลยครับ
จากโรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์นะครับ จะมาเป็นไกด์ท้องถิ่นณบริเวณเกาะคอเขาจะใส่หน้ากากทำไมอ่ะ ต้องใส่หน้ากากหรอกจะได้เห็นหน้าสวยๆอ้าว ครับใช่ครับ
ชื่อเด็กหญิงกมลลิมพานิชค่ะ ชื่อเล่นชื่อกระแตค่ะ
โอ้ว้าวแล้วล่ะเราอ่ะ
ผมชื่อเด็กชายเทียพันธ์เกิดค้าครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
โอเคแล้วลูกอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนาวินพรหมครับ
ครับชื่อเล่นชื่อ
นาวินครับ
นาวินเชิญครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาชูราช
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ไข่มุกนะครับครับทำไมเราต้องจอดตรงนี้ด้วยครับ
เพราะตรงนี้มันเป็น
ทุ่งฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
เขาเรียกทุ่งฟ้าผ่า
ครับ
ค่ะ
แล้วมันยังไงครับมันพิเศษยังไงอ่ะ
ฟ้าก็จะมาอยู่สองที่
ครับมันจะเป็นทาง
มันจะเป็นทางลงมาเลยค่ะ มันจะเห็นได้ชัด
โอ้ หมายความว่า เวลาพายุมาฟ้าผ่ามาเปรี้ยงปุ๊บมันจะเห็นเป็นทางลงมาเลย
ใช่ค่ะ
ลงพื้นเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ตอนนี้อยากให้มันผ่าเลยนะ โอเค ขึ้นรถต่อ
และเหตุที่ได้ชื่อว่าทุ่งฟ้าผ่าก็เพราะว่าสายฟ้ามันเปรี้ยงลงมาบริเวณแห่งนี้บ่อยๆนะครับ ผมได้ลองถามกูรูผู้รู้นะครับท่านสันนิษฐานว่าน่าจะมีแร่เหล็กจำนวนมากอยู่ใต้ดินนี้นะครับ และบริเวณใกล้ๆกันนั้นนะครับผมเหลือบไปเห็นป้ายหนึ่งนะครับโอ้โห ที่นี่เขาเลี้ยงควายกันด้วยเหรอครับ แปลกใจมากเลย และมันก็เป็นสถานที่ต่อไปที่เราจะไปนั่นเองครับ
ครับเรามาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรครับ
ตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวซึ่งเป็นสนามบินเก่า เมื่อก่อนเป็นสนามบินเก่าแต่ตอนนี้กลายเป็นทุ่งหญ้า
ที่อนุรักษ์ควาย
มีควายด้วยเหรอครับ
มีครับเขาปล่อยลงมาที่ชุ่มชื้นแบบ รู้ครับมันเข้ายาก
อ๋อ
มีน้ำ
คอกควาย
มันเข้ายากอย่าเข้าดีกว่า เดี๋ยวความมันจะ ไล่อะ
อ๋อครับ
ครับ
ใช่ครับลานหญ้ากว้างๆนี้ในอดีตนะครับเป็นสนามบินเก่านะครับ และปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ชาวบ้านก็นำควายมาเลี้ยงนะครับเป็นทุ่งลานกว้างเลยแต่วันนี้เราไม่เจอควายสักตัวเลยครับ
ภาษาอังกฤษเขาว่าไงนะควายเนี่ย
Buffalo
Buffalo โอเค
ควาย
This is smell good smell good National good smell
ในเมื่อไม่เจอควายก็ต้องตามหาควายครับ น้องๆไกด์ท้องถิ่นบอกว่าควายน่าจะหลบร้อนอยู่ตามร่มไม้ ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับอยู่ตรงไหนกันแน่ ขับรถมาพักใหญ่ๆไม่เจอควายสักตัวเลยครับ แต่ว่า เราเจอรถ ATV คันนี้ครับ ก็เลยขับรถตามเข้าไปเลยครับ จนกระทั่งมาเจอที่แห่งใหม่
มาแล้วครับเรามาถึงเกาะคอเขาแคมปิ้งดูซิว่าบริเวณ ที่เขากางเต็นท์กันยังไง เจ้าถิ่นนี่ครับพี่อูนะครับ
อ๋อ อ่า
เคยอยู่ในคลิปเดิมของผมนะครับนี่เขาพามาเขาเปิดพื้นที่ใหม่ของการตั้งแคมปิ้ง
อ่า
นี่บริเวณนี้เลยซึ่งสวยงาม
ครับครับ
นี่เลย ชมได้เลยโอ้ร่มรื่นดีนะ
อันนี้ได้ทั้งวันครับไม่ร้อนเพราะมันอยู่ใต้ต้นสน
ใช่
นะครับ เพราะว่าอยากจะอนุรักษ์ต้นสนไว้
ใช่ใช่ใช่
โล่งๆนะเป็นป่าสวยๆครับ บางคนก็ไปถ่ายข้างในป่านั่น เอารถเข้าไปถ่ายได้
สวยมาก
ใช่สวยมาก ครับที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยพามาเนี่ยครับ
Koh Kho Khao แคมปิ้งค่ะ
อ๋อแล้วยังไงครับมันสำคัญยังไงมันดียังไงครับ
หาดสวยงาม ขาวทะเลสวยงามครับ
โอ้แล้วมันยาวแค่ไหนครับเนี่ยหาดนี่
ยาว 20 กิโลครับ
อ๋อเหรอโอ้โหดูใสสะอาดสาขาวจั๊วเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหสวยมากเลย ยอดเลย
ใช่แล้วครับชายหาดที่นี่นี่ยาวมากนะครับหลายสิบกิโลเลยนะครับ สุดลูกตาเลยนะครับเป็นหาดโล่งเรียบสวยงามจริงๆครับ ตอนนี้เราได้ไปเที่ยวถึง3ที่แล้วนะครับคือทุ่งฟ้าผ่าทุ่งสนามบิน และก็ตามหาควายจนกระทั่งไปเจอจุดกางเต็นท์ณริมหาดเลยนะครับ ออกเดินทางข้ามไปอีกฟากหนึ่งของเกาะกันต่อเลยดีกว่าครับ
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่ บ้านเมืองใหม่ค่ะ
ครับ
มันมีเป็นประตูสู่อันดามันค่ะ
อ๋อออกถึงทะเลเลยเหรอครับ
ครับมีทะเลครับ
อ๋อ มันมีอะไรครับ
มีโป๊ะท่าเทียบจอดเรือ
เหรออ๋อไปพานำไปเลยไปร้อนร้อนไป ไปเลย จุดท่องเที่ยวท่าเทียบเรือตรงนี้นะครับ เจ๋งมากเลยร่มรื่น เย็นสบาย และบรรดาผู้ที่ชอบตกปลาที่นี่เหมาะมากเลยครับ
นี่เลยได้ปลานะครับ ตกปลากันนี้ชิลมากเลย เอาเต็นท์มากางได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณที่เป็นท่าเรือบ้านเมืองใหม่นะครับ สวยมากเลยสวยมากนี่วิวสวยงามมากเลย มาพร้อมกับเด็กๆ และก็ ทีมงานของเราสุดสวยเลย ยอดสวยงามนะครับ ฮัลโหล เอาพวกเราเชียร์หน่อยพวกเราเชียร์หน่อยเร็วเร็วเร็วเชียร์หน่อยนะ ใช่ไหมใช่ไหมโอ้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ อ๋อถอยถอยหน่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 อย ว้าว อะไรครับ โอ้ Be careful be careful โอ้
ปลาหายากครับเนี่ย
ใช่ไหมคะ เนื้อมันเป็นยังไงอะคะพี่
เนื้ออร่อย
เหมือนเนื้อเหมือนพวกทองแดงไหมครับ
อร่อยกว่า
ด้วยโอ
อ๋ออร่อยกว่าฟอง้แดงด้วย
ครับอร่อยกว่าพรมแดง
Fish, fish, fish.
Fish.
Are you exciting?
Yes.
Yeah.
Fish. That was awesome.
Oh, fish, fish, fish. Yes. Oh. Oh, yeah. นี่มีปฏิบัติการช่วยปูใต้ท้องรถนะครับ อะไรจะขนาดนั้น ไหนอ่ะเจอไหนอ่ะเจอยังอ่ะไหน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 เจอยังเจอนั่นไงโอ้โหเอาแคบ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 
Too hot.
เอามันลงไปเลยเอามันลงไปเลย เอามันลงไปดิเอามันลงไปเอาลงไป
เอาลงน้ำก่อนลูก
Get him on his back.
เขี่ยไปเลยเขี่ยไปเลย
Get him on his back.
แต่แบงค์จะจับได้เหรอ
ปูดำด้วย เอาปูดำปูดำ จับกล้ามอย่าไปหักขากล้ามมันนะ
ให้มันเหลือตะขาก็ยังดีอย่าหักนะแบงค์
อย่าไปหักอย่าไปหัก ไม่ลูกอย่าไปหักมันดิ
แบงค์จะหักของมันเหรอเมื่อกี้
ไปเลยสู่อิสรภาพ
I think he's gonna die.
Not die.
I can't see him.
ลงไปแล้ว
และแล้วก็ได้แก่เวลาที่เราจะต้องออกจากจุดท่องเที่ยวแห่งที่ 4 ณ ท่าเรือบ้านเมืองใหม่แห่งนี้แล้วนะครับ เพื่อจะมุ่งตรงไปจุดท่องเที่ยวจุดที่ 5 ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ เราเรียกว่าโบราณสถานบ้านทุ่งตึก
ครับตรงนี้มันเป็นเมืองโบราณครับมันมี
เมืองโบราณ
ลูกปัดสวยงามครับมันหลายสี
มีลูกปัดโบราณอยู่ด้วย
ลูกปัด ครับ
ค่ะ
ลูกปัดยังไงมันอยู่ในดินมันอยู่ในยังไง
อยู่แถวดินแล้วก็มีรูปภาพข้างในด้วยนะครับ
แล้วมันมาได้ยังไงครับ
มันมาจากเรือสำเภาเมื่อก่อนครับ
เรือสำเภาการค้าขาย
ครับ ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ที่นี่เป็นเมืองเก่า เป็นบริเวณนี้นะครับไหนพาชมหน่อยครับมันมีอาคารนั้นด้วย
2-3 พันปีครับตั้งแต่2-3 พันปีแล้วครับ
เหรอนานขนาดนั้นเลยเหรอโอเค
เข้าชมเลยก็ได้ครับ
ครับเข้าชมครับเดินพาเดินเลยครับ โอ้ อยู่ในบริเวณที่เขาจัดนิทรรศการนะครับ กับพวกลูกปัดโบราณนี่ไงครับ บ้านทุ่งตึกนี่
ลูกปัด ลูกปัดครับ นี่มาลาย
อ๋อลูกปัดสี
อันนี้ลูกปัดแก้ว
อ๋อ
เครื่องประดับทองคำลูกปัดสีเดียวแบบพิเศษลูกปัดแบบมีตา
ครับ
ขวดแก้วขนาดเล็ก
โอ้ย
หรือว่าให้ลูกปัดเคลือบแก้ว
นั่นก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อแต่ว่าที่นี่เป็นที่ที่ อาจจะต้องมีการปรับปรุงกันหน่อยนะครับมันเละเทะไปหน่อย เก่าแล้วโอและโอ
นี่ครับมันมีตัวนี้
อ๋อ
หลังย่นมาจากยังไงครับลูกปัด พัฒนาไอยาอะไร
ไหนดูครับดูครับตามมาดูครับจะมีอะไรอีกครับตัวนี้ Be careful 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 be careful
ตัวที่200 พันปี 2565
โอ้นี่เลยครับ
ก็ นี่ไง
ครับอธิบายนะครับยังไงครับ
นี่ครับเป็นลูกปัด ตั๊กแตนครับ
โอ้เป็นลวดลายเลยนะครับ
ครับลูกปัดสวยงามหรือตั๊กแตน หลายพันปีแล้วเนี่ย
หลายพันปีเลยใช่นี่ไงเป็นเส้นทางการเดินทาง
ค่ะ
ของ พ่อค้าสมัยก่อน
อย่าพูด
แล้วก็นี่ก็ใช่เหรอ
ครับอันนี้หมดทั่วโอ่งเลยครับนี่
อ๋อก็โอ้โหวัตถุโบราณเลย
ค่ะโอ่ง
อ่าน
หินกองครับ
กระทรวงวัฒนธรรม
เป็นของผู้หญิงของ
ใช่
ครับเนี่ย คนนี้
อ๋อ
คนนี้นะ
ครับ โอ้
สวยงามครับ
สวยงามแต่ว่าข้างบนนี่พังหมดเลยครับโอ้โห
โดนพายุ
พายุมา
แต่แล้วนี่ก็
ใช่ จริงๆแล้วนิทรรศการนี้น่าสนใจมากเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่ามัน
ผู้พัง
ผุพังเนาะมันขาดการดูแลรักษา
แล้วก็
แล้วก็ไม่ปลอดภัยถ้าเกิดมากันตามลำพัง
แต่ว่าลูกเลี้ยงได้
ใช่
ก็เทพครับเทพครับต้อง
ใช่
บ้านทุ่งตึกแห่งนี้เป็นเมืองสำคัญในอดีตนะครับ เป็นเมืองท่าโบราณ ซึ่งมีซากวัตถุโบราณที่อยู่กระจายเต็มทั่วพื้นที่แห่งนี้เลยนะครับ โดยมีการเดินทางของพ่อค้าชาวอินเดียนะครับที่ข้ามมหาสมุทรมาโดยเรือสำเภา และมีการจอดพักถ่ายสินค้าที่บ้านทุ่งตึกแห่งนี้ แล้วค่อยเดินทางต่อไปยังแหลมมาลายู หรือประเทศสิงคโปร์ในปัจจุบันนะครับ และจากการเดินทางมาของพ่อค้าชาวอินเดียนะครับ ก็นำเอาศาสนาและความเชื่อของศาสนาพุทธ พราหมณ์และฮินดูเข้ามาอยู่ณที่แห่งนี้ โดยจะดูได้จากสถานที่ใกล้เคียง ซึ่งจะมีแหล่งโบราณสถานในการประกอบพิธีทางศาสนา หลายๆ จุดเลยนะครับ
นี่นะคะ เราก็มาถึงจุดสุดท้ายของการท่องเที่ยวแล้วนะคะ
มันคือเมืองโบราณนะ ปัดเมืองโบราณ
ณทุ่งตึกใช่ไหมบ้านทุ่งตึก
ใช่ค่ะ
อ่า
สำหรับคนที่อยากจะมาท่องเที่ยวในเกาะคอเขา
เที่ยว
ก็จะมีหลากหลายที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอินเขา
ก Kho Khao อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
จังหวัดพังงา
อ๋อ
ค่ะ โรงเรียน
ลูกเป็นโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์ค่ะ
บุญสูงอุปถัมภ์ค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลย
ถ้าจะมาก็ต้องข้ามเรือค่ะ หรือว่าแพเฟอร์รี่ค่ะ
อ่า โอเค
สำหรับวันนี้จบแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้
ใบ้จนเมื่อยมือหมดแล้ว
คนนี้นั่นเองนะครับเป็นที่ปรึกษาของเด็กๆทั้ง
ขอบคุณนะครับ ครับ ครับ
4-5 คนเมื่อครู่นะครับ ครูบ๊อบนะครับ
ครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับครูบ๊อบครูโรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์อยู่บนเกาะคอเขานะครับก็ดีใจมากครับวันนี้ได้พาคณะจาก มูลนิธิส่องสว่าง
มูลนิธิส่องสว่าง
ได้ไปชมสิ่งสำคัญของเกาะคอเขานะครับมีโอกาสข้างหน้าก็เรียนเชิญแล้วก็ทุกท่านนะครับมาเที่ยวเกาะคอเขากันนะครับทางนักเรียนบุญสูงยินดีต้อนรับครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบเลยนะครับ และผมจะขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้กด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ